คลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะครับ มาดูกันเลย ถ้าน้องอยากรู้ว่าตัวไหนมากกว่า ตัวไหนน้อยกว่ากันเนี่ย มันมีวิธีการเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้เลยครับ คือสมมุติว่าเรามี A ส่วน B กับ C ส่วน D ใช่ไหมเราอยากรู้ว่ามีใครเนี่ยมากกว่ากัน เราก็แค่ใช้วิธีการคือคูณไขว้ครับ เอาส่วนของอีกตัวหนึ่งเนี่ยส่วนคือตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ ไปคูณกับเศษของอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าคูณไขว้นะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เราก็เอา d dog ไปคูณกับ a ครับ ก็จะเป็น ad แล้วก็เอา b ไปคูณกับ c ก็เป็น cb นั่นเอง แล้วเราก็ดูว่าใครมีค่ามากกว่ากันนั่นเองนะครับอ่ะลองมาดูตัวอย่างนะครับ5ส่วน7กับ8ส่วน11 ใครมีค่ามากกว่ากันใช่ไหมครับ เราก็จะวิธีการคือคูณไขว้เลย เอาตัวส่วน 11 ไปคูณ 5 เป็น 55 7 คูณกับ 8 เป็นเท่าไหร่ครับ 56 จะเห็นว่าเราได้ผลลัพธ์เป็น 55 กับ 56 ใครมีค่ามากกว่ากันครับ 56 มีค่ามากกว่า แสดงว่า 8 ส่วน 11 มีค่ามากกว่า 5 ส่วน 7 นั่นเองนะครับ อันนี้แหละครับคือวิธีการเปรียบเทียบง่ายๆเลย เพราะนั้นถ้าน้องคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ในครั้งถัดไปนะครับ